สวัสดีครับทุกคนเจอกับผมเหลินพาลุยแล้วครับผมคืนนี้เราพาทุกคนมาปักเบ็ดหมายครับหมายเนินเขาครับผมหมายเนินเล็กครับทุกคนเนาะนี่ครับผมเบ็ดทั้งหมด19หลังครับผมกับเหยื่อไส้เดือนเนาะเขียดตะโมมันหายากครับช่วงนี้ ไปครับผมเราไปลุ้นกันเนาะว่าจะคืนนี้เราจะหมานไหมขอแค่ดูแค่2รอบพอนะรอบนี้แล้วก็รอบเช้าอีกรอบนึงทุกคนเนาะลุ้นกันนะครับว่ามันจะหมานไหมพอดีว่าประมาณสัก 4-5 โมงฝนตกหนักครับผมไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าเนาะไปครับผมเราไปลุ้นกันดีกว่าเนาะ หมายเดิมครับผมหมายเดิมครับไปครับ มาครับผมนี่ครับหลังแรกครับ น้ำไหลเนาะ ก็น้ำไหลครับเหยื่อไส้เดือนครับผมเหยื่อไส้เดือนลุ้นกันเนาะคืนนี้เราจะหมานไหม ไปครับผมปักหลังต่อไปครับ เมื่อตอนเย็นฝนตกหนักเลยครับตอนเย็นนี่ ฝนไม่ตกหลายวันเลยครับหลายอาทิตย์เลยครับ มาวันนี้ฝนตกหนักเลยครับ ไม่รู้ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่าลุ้นกันนะ ไปครับ ตอนนี้ก็ฝนก็อ่อยๆอยู่ครับทุกคน ฝนยังอ่อยๆอยู่ครับ ฝนอ่อยๆไม่รู้ปลาจะขึ้นมากินหรือเปล่า เดี๋ยวหอยนะ ไปครับผม ซื้อไส้เดือนมาก็ตัวเล็กครับมันไม่ได้ตัวใหญ่นะ มันต้องใช้เวลาหน่อย ซื้อไส้เดือนมาก็ตัวเล็กครับผมมันไม่ได้ตัวใหญ่นะถ้าตัวใหญ่ใส่ง่ายหน่อย แต่โมก็มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วไปปักต่อ ฝนตกวันนี้น้ำท่วมเลยครับ นี่ครับผมน้ำเหลืองเล็กๆเนี่ยครับลองปักดูนะเผื่อมีปลาไหลนะครับปลาไหลหรือว่ากบเนาะ น้ำท่วมแล้วฝนตกวันนี้ ครับผม ไส้เดือนก็ใส่ช้าหน่อยครับไส้เดือนมันตัวเล็กครับผม ถ้าตัวใหญ่เนี่ยใส่เร็วหน่อยเนาะถ้าเขียดตะโม้ใส่ง่ายหน่อยครับ อย่างหาไส้เดือนอย่างหาเขียดตะโม้ไม่เจออันนี้ไม่ได้ตัวเลยครับผม ไปครับผม ยังปักไม่เสร็จเลย ใส่ยากมากเลยทุกคน มันไม่เหมือนไส้เดือนตัวใหญ่นะ ถ้าอยากให้ง่ายใช่ไหม อยากให้มันเร็วเนี่ย ใส่ง่ายๆเนี่ย เขียดตะโม้นะทุกคนเนาะ ยังไม่ได้ไปหาเขียดตะโม้ แต่เดี๋ยวถ้าปักเสร็จจะลองไปหาเขียดตะโม้หน่อยเนาะ มันจะมีหรือเปล่า เอาเขียดตะโม้มาปักเอาครับ ไม่มาครับผม ครับผม ฝนก็อ่อยๆแล้ว เดี๋ยวผมขอปักหลังนี้หลังสุดท้ายให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวแล้วทุกคนนะ ยังปักไม่เสร็จเลยครับผม อีกอย่างมันใส่ไส้เดือนมันจะช้าหน่อยเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับผม เราปักหลังนี้ให้ทุกคนดูเป็นหลังสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวปักครับผม เดี๋ยวขอปักให้เสร็จแล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปหาเขียดตะโม้ด้วย ไม่รู้มีหรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้มานานนี่รกมากเลยทุกคน ต้องถางหญ้า ต้องอะไร ต้องเตรียม ต้องหาหมายที่มันเนี่ยครับ ต้องเอาหญ้าออกครับ รกมากเลย ไม่ได้มาหลายอาทิตย์เลยครับผม นี่ครับ ผมปักหลังสุดท้ายให้ทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวเราก็ดูขึ้นไปนะว่ามันจะมาไหมผม โห รกมากเลยครับผม ไปครับผม ลุ้นกันนะว่าคืนนี้จะได้ไหม ไส้เดือนก็หมดแล้วครับผมตอนนี้ ก็ไปหาเขียดตะโม้หน่อยครับ โอ้ ทุกคน นี่ครับ ดูกลับมาไม่ได้สักตัวครับผม ไม่หมานเลยครับผม เดี๋ยวเราไปหาเขียดกันเนาะ พอดีว่าเหยื่อไส้เดือนมันหมดแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปหาเขียดตะโม้เนาะ ปักเขียดตะโม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นเนาะ เดี๋ยวผมไปหาเขียดตะโม้มาเปลี่ยนเนาะ เราทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะทุกคนเนาะ ไปครับผม ลุ้นกันดีกว่าเนาะ ว่ามันจะหมานไหมคืนนี้ เดี๋ยวขอพักก่อนเนาะ เดี๋ยวขอไปหาเขียดตะโม้ก่อนเนาะ พอดีว่าไส้เดือนหมดแล้วผม ไปครับผม เดี๋ยวขอพักก่อนเนาะ ไปหาเขียดกันครับผม เหยื่อ นี่ครับ ได้มาเขียดตัวสองตัวเองครับ ไปครับผม ไปครับผม ได้เวลาตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วผม นี่ครับผม ไปหาเขียดตะโม้มาก็ได้ครับผม ปักไว้เนาะ แล้วก็ใส่ไว้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็มาดูอีกรอบนึงครับผม ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วผม หลังแรกอยู่ด้านหลังกล้องเนี่ยครับผม เดี๋ยวเราขอย้ายหลังแรกไปใส่ในพวกนั้นทุกคนเนาะ ไปครับผม ว่าจะมาไหม ไปครับผม ดูหลังที่สองครับ หลังแรกขอย้ายมาดีกว่า มันไม่กินครับผม หลังที่สองกินไหม ฝนก็ตกอ่อยๆครับผม โอ้ เหยื่อหายแซบผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนไปเขียดตะโม้ดีกว่านะทุกคนเนาะ ฝนก็ตกครับผม ฝนก็ตกอ่อยๆครับผม ไม่รู้โทรศัพท์จะพังหรือเปล่าเนี่ย ไปครับ ไปดูหลังต่อไปดีกว่าครับ ดูหลังนี้ครับ ฝนก็อ่อยๆครับผม ดีไม่ตกหนักครับ ตกหนักได้ถ่ายไม่ได้แล้ว โอ้ เหยื่อยังอยู่ครับผม ยังไม่เปลี่ยนนะทุกคนเนาะ ฝนก็ตกดีมากครับ อ่อยๆครับผม ตั้งแต่ 4-5 โมงมาแล้วครับ หลังนี้กินไหม โอ้ หลังนี้ไม่กินนะผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเขียดตะโม้ดีกว่านะทุกคนเนาะ หลังที่ทุ่งนากินไหม หลังที่ทุ่งนา ลุ้นกันนะครับ ว่าคืนนี้จะได้ไหม คืนนี้จะหมานไหมครับผม หลังนี้ทุ่งนา โอ้ เหยื่อยังอยู่ครับผม นี่ครับ <laughs> ไม่กินแล้วผม เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นเขียดจะโม้ดีกว่าเนาะ หลังไหนๆ ก็ไม่กิน ฝนก็มาอ่อยอีก หลังนี้กินไหม โอ้ เหยื่อหายแซบ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปเขียดจะโม้ดีกว่าครับ นี่ครับ ดูอีกหลังหนึ่งครับ ใส่ใกล้ๆ กันนะครับ ใกล้ๆ ต้นไม้เนี่ยครับ หลังนี้ โอ้ เขียดตีครับผม ไม่ ไส้เดือนครับ เหยื่อไม่อยู่ครับผม เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเหยื่อเนาะ หลังนี้กินไหม โอ้ หลังนี้ก็ไม่กินครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนไปเขียดจะโม้ดีกว่าเนาะ ไม่กินเลย สงสัยจะแห้วแล้วมั้งคืนนี้ มาดูหลังนี้ดีกว่าครับ โอ้ หลังนี้ก็ไม่กินแล้ว น้ำนะ รู้สึกว่าน้ำจะลดครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเขียดจะโม้ดีกว่าเนาะ นี่ครับ ทุกคนเห็นไหม เอ้ย ควายครับผม นี่ครับ ควายใครไม่รู้ครับ มีสองตัวครับผม นี่ครับ ไม่รู้ว่าอะไร กกกกกก <laughs> โอ้ ฝนก็ตกครับผม ไม่รู้จะถ่ายได้เปล่าทุกคนเนาะ นี่ครับ หลังนี้ก็ไม่กินครับผม ฝนก็มาตก กินก็ไม่กินครับปลานี่ นี่ครับ เดี๋ยวเขาเป็นเหยื่อเป็นเขียดจะโม้เนาะ นี่ครับ ไม่กินครับผม นี่ครับ เหยื่อนี่ นี่ก็ไม่กินครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายที่มันเนี่ยนะ ที่มันกินนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกครับผม ไปครับผม ดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเขียดจะโม้เนาะ มาครับผม ดูหลังสุดท้ายดีกว่าครับผม ฝนตกหมดแล้วผม ฝนเปียก เปียกหมดแล้วตอนนี้ โอ้ ได้ หลังสุดท้ายได้กินนะครับผม นี่ครับผม ปลาหมอครับผม โอ้โห ตัวใหญ่แล้วปลาหมอนี่ นี่ครับผม นี่ครับ ฝนก็ตกครับผม ฝนก็อ่อยๆ เออ ปลาก็ไม่กิน หมานหลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวขอเก็บปลาเนาะ ครับผม หมานหลังสุดท้ายอ่ะ ฝนก็ตกครับผม โอ้ ไม่หมานเลยครับ หมานหลังสุดท้ายครับผม คืนนี้ เดี๋ยวใส่เบ็ดเหยื่อเสร็จแล้วก็กลับบ้านดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นต่อนะครับ นี่ครับผม ดีนะหมานเนี่ยนะ อ่ะละ ต้องค่อยๆ จับนะครับ มีหนามนะ มีไหม มีไหม จับไม่ค่อยเป็นนะครับ ปลาหมอนี่ นี่ครับ นี่ครับผม มาสุดท้ายทุกคน <laughs> ฝนก็ตก โอ้ ฝนก็อ่อยครับผม ดีนะ หมานหลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวขอเป็นเหยื่อเนาะ มาหมานเอาตอนนี้จะกลับบ้านครับผม หมานตัวนะ สองตัวครับผม อย่างน้อยคืนนี้ก็หมานนะทุกคนเนาะ ไม่แห้วนะครับ ไม่แห้วละ ปลาหมอครับผม ฝนก็ตก คืนนี้ก็ไม่แห้วแล้ว สองตัวครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุ้นอีกรอบนึง เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเหยื่อเนาะ เป็นเหยื่อเขียดจะโม้นะครับผม โอ้ ดีครับ หมานสองตัวนะ ปลาหมอครับทุกคน ไปครับผม กลับบ้านดีกว่า ฝนตกทั้งคืนเลยครับผม อ่อยไม่หยุดเลยครับผม กลัวโทรศัพท์พังนะทุกคนเนาะ ไปครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราลุ้นต่อนะครับผม เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อย เป็นเขียดโม้บ้าง ไส้เดือนบ้างนะครับ ไปครับผม กลับบ้านดีกว่าครับผม คืนนี้ก็ไม่แห้วทุกคน ได้สองตัวเนาะ ครับผม กลับบ้านดีกว่า ฝนตกเลยครับผม
สวัสดีตอนเช้าทุกคน ไปครับผม เราไปลุ้นกันนะว่าเช้านี้จะหมานไหม ตอนนี้ก็ตี 5 กว่า ตี 5 ครึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าเช้านี้จะหมานไหม จะได้กี่ตัวครับผม ไปครับผม โอ้ อากาศก็หนาวนะครับ ตอนเช้านี้เนาะ ไปครับผม ลุ้นกันเนาะ มาครับผม ดูหลังแรกครับผม นี่หลังที่สองครับ ไม่ใช่หลังแรก หลังที่สอง โอ้ เขียดตายครับผม ไม่กินครับผม นี่หลังที่สามครับผม ลุ้นกันนะทุกคนเนาะ ว่าเช้านี้จะหมานไหม อากาศก็เย็นเลยครับ ตอนเช้านี่ ไก่ขันละตอนนี้ โอ้ เห็นซิ่งครับผม ไม่กินครับผม ดูหลังนี้ครับผม หลังนี้เขียดยังอยู่แล้วนี่ครับ เดี๋ยวจะแห้วแล้วครับเช้านี้ ขอสักตัวสองตัวก็ยังดีเนาะ จะได้นะเนาะ หลังนี้ หลังนี้ทำไมหลังนี้มันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ตีเขียดครับผม นี่ครับ เขียดอยู่ สายอยู่บนนี่ครับ <laughs> ไม่เกี่ยวครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผม ดูหลังนี้ดีกว่า หลังนี้ก็ไม่กินนะ เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับผม เขียดน่าจะตายอย่างเนี่ย อ๋อ เขียดตายครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยครับผม จะหมานไหมเช้านี้นี่ ไม่กินเลยครับผม ปลาไปไหนหมด หมดแล้วมั้ง ถ้าไม่ได้เอาเขียดมาชมบรรยากาศแล้วทุกคนเนาะ ขอมาอยู่ในน้ำครับผม อันนี้ก็ไม่กินครับผม ปลาหมดแล้วมั้ง เขียดยังอยู่ อ๋อ เขียดตายนะครับผม นะครับผม หลังปู้นก็ไม่กินครับผม เขียดยังห้อยแล้วครับผม จะแห้วแล้วครับเช้านี้เนาะ ดูหลังนี้ดีกว่า เอ้า หลังนี้ทำไม ได้ยินเสียงปลาดิ้นนะครับ โห หลังนี้กินนะครับผม โห ตัวใหญ่นะครับ
นี่ครับผม อื้อหือ ใหญ่แล้วครับผม นี่ครับ โอ้โห ขาวโจ๊ะโละครับผม ยาวจะหลาดครับ นี่ครับ โอ้โห หมานหมาน เนื้อจะไม่เนี่ยนะ จะไม่กินนะผม นี่ครับ เดี๋ยวขอเก็บปลานะทุกคน โอ้โห หมานเลยครับผม เช้านี้ไม่แห้วแล้วผม ไม่ขึ้นบ้านอย่างแมวนะครับ อย่างลุงเนตรบอกเนาะ ลุงเนตรพารวย เลียนแบบลุงเนตรพารวยครับผม <laughs> ขออนุญาตนะ ครับผม โอ้ กำเกือบไม่มิดอะทุกคน เดี๋ยวเอาให้มันจับแน่นๆ นะ อีกนิดหน่อย อีกนิดหนึ่งใกล้จะหลุดแล้วเนี่ยครับ นี่ครับผม อื้อหือ ใหญ่ไหมครับ โอ้โห เต็มเลยครับ เต็ม กำเกือบไม่มิดแล้วครับผม นี่ครับ มา มา เช้านี้ไม่แห้วแล้ว ไปครับผม ลุ้นหลังต่อไปดีกว่า ผมนี่ดีใจมากเลยครับ เนาะ นี่เบ็ดใครเนี่ย นี่เบ็ดใครมาปักไว้ไม่รู้นะครับ นี่ครับ น่าจะปักไว้นานแล้ว น่าจะลืมกู้ครับผม นี่ครับ ไม่รู้ของใครนะ ไปครับผม ไปดูของเราดีกว่า ดีใจแล้วครับทุกคน แค่นี้ก็ครับ ได้ตัวสองตัวก็ดีใจแล้วนะ ปลาธรรมชาติ หลังนี้ โอ้ หลังนี้เขียดตีครับผม ไม่กินนะ เขียดตีครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปดีกว่าครับ ได้ตัวสองตัวก็ดีใจแล้วผมอะ ดูหลังนี้ครับผม หลังนี้กินไหม เหยื่อหายแซบครับผม ดูหลังนี้ หลังนี้เขียดยังอยู่ครับผม ไม่กินครับผม นี่ครับ ขาวโจ๊ะโละครับ ทำไมนิ่มซิ่ง เขียดยังอยู่ครับผม ยังดิ้นตุ๊บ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 เนี่ยครับ นี่ครับ ไม่กินครับผม ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ หลังนี้กินไหม โอ้ หลังนี้ไม่กินครับผม เขียดยังอยู่เลยครับ ไม่ขึ้นบ้านอย่างแมวอย่างลุงเนตรบอกก็ดีนะทุกคนเนาะ ขึ้นบ้านอย่างเสือพอแล้วครับ หลังนี้ หลังนี้เหยื่อหายแซบครับผม นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ที่เดินก็รกมากเลยครับ ไม่ได้มาหลายอาทิตย์หลายเดือนนะ เป็นเดือนแล้วมั้ง หญ้าขึ้น หญ้าขึ้นเลยครับ นี่ครับ เบ็ดไข่ปักไว้นี่น่าจะลืมเนาะ ดูหลังนี้ดีกว่าครับ หลังหลักของเราดีกว่า ไม่กินครับผม หญ้าก็รกเลยครับผม หลังนี้เห็นไหม หลังนี้ก็หนิ่มซิงครับผม ไม่กินครับ ไปดูหลังสุดท้ายดีกว่าครับ ดูหลังสุดท้ายครับผม ดูหลังสุดท้าย ลุ้นกันเนาะ ว่าจะหมานไหมหลังสุดท้ายอะ หญ้าก็ลึกรกเลยครับ หนิ่มซิงครับผม ไม่กินครับผม โอ้ เก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าครับผม เป็นไงบ้างทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับผม ดีเนาะ เช้านี้เราหมานมาตัวหนึ่งครับ ดีนะครับ ไม่แห้วครับทุกคนเนาะ นี่ครับผม เบ็ด 19 หลังครับ พาทุกคนมาปักเบ็ด เมื่อเช้าแล้วก็เมื่อคืนเนาะทุกคนเนาะ พอได้กินนะครับ พอได้ตำน้ำพริกอย่างลุงเนตรพาลุยพูดถึงเนาะ ไปครับผม กลับบ้านดีกว่า ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมกันเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ไปผมกลับบ้านดีกว่าครับผม นี่ครับ หมายสวยแล้วผมเนาะ ไปครับ พออยู่หากินครับ พออยู่พอกินครับผม
นี่ครับผม กลับมาถึงห้องทุกคน นี่ครับ ดูเนาะ ได้สามตัว พอได้กิน พอได้ตำน้ำพริกเนาะทุกคนเนาะ นี่ครับ ปลาหมอสองตัว แล้วก็ปลาช่อนตัวหนึ่งครับ ใหญ่เลยนะทุกคนเนาะ หมานๆ นะครับผม เจ๋งเป้ง เจ๋งเป้งครับผม